ร่องน้ำใสหมู่ 11 บ่จับเวลาแล้วเนาะ เอาจวด
โอ้เฮา เฮา เฮา ยินเสียงคนเขาซาเขาลือ มีงามคือนางฟ้ามาโปรด โสภาโพดคนยอมคนยอ นางนี่นอนำมานางไอ ธิดาไอพ่อพญาพร ธิดานครนั้นเป็นเมืองบ้าน ความงามนั้นถึงเท้าผาแดง ใจพอแห้งเลยมาแย่งยนต์เบิ่ง ความฮักเบิ่งนั้นมีต่อกัน ใจกะสันสิมาขอนางไอ เท้าความได้ตาแต่งคำจา ให้จัดหาบั้งไฟมาสู่ ผู้ใดเก็บยอดใหญ่สายยาว ยกลูกสาวไว้คำให้เบิ่ง ความนี้ถึงหัวเท้าผาแดง แห่งจัดแจงเตรียมตัวเอาไว้ แห่งได้ตำท่าพวง มวลผู้คนก็แห่แหนมาพอ
โอ้ สมเพิ่นท่าอยู่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย พร้อมเพรียงกันแล้วก็เป็นท่าทางที่สวยสดงดงาม บ่ค่อยได้เห็นเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่ มันเป็นรำประยุกต์ อันผู้ออกแบบนี่ต้องเติบหนึ่งอยู่เด้นี่นะครับ บ่ค่อยเห็นปานใด แต่ว่าสวยนะครับ สวยงาม โอ้ สมแล้วคุยอยู่พวกผู้ใหญ่ก็ได้ <laughs> แล้วสะพัดท่าน สจ. ก็ไปไสละแม่ ท่านกำธรยังอยู่กับลูกหลานนะครับ ลูกหลานบ่เฮ็ดงามนี่เองบ่ได้อ่ะ ซุ่มซ้อมอยู่นานนะ โดนเติบ <laughs> โอ้ งามงามงามพี่น้องเอ้ย ให้สุดๆ ไปเลย ว่าซั่นว่า พ่อผู้ใหญ่ว่า
สาธุสาวันทาน้อมน้อม
โอ้ คักเนาะ
เฮามาพ้อกันสาธุกา
อ่านแต่ว่าผู้นำหลายแท้หมู่นี่แม่เหอได้เวลาหลายกว่าหมู่แท้ หมู่สุดท้ายแล้วพี่น้องครับ เอาคักๆ โลด เบิ่งให้จูใจสมความชอบแน่ เอา มันมืดแล้วล่ะ มันสุดท้ายแล้วล่ะ ลำไปนำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ลำไปนำกันโลดจังม่วน อันผู้อยู่ทางไกลก็ไลฟ์สดให้เพิ่นเบิ่งโลดครับผม เฮ็ดซุแนวน่ะ ไทเฮาเฮ็ดเอาคักๆ โลด ปีหนึ่งจังได้พ้อแหมพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนให้ ขอเสียงกำลังใจหมู่ 1 โอ้ หมู่ 11 เนี่ย โอ้ ลำ โอ้ ลำ โอ้ ของแท้ ของแท้ หมู่ 11 นี่ สมเพิ่นอยู่ท้ายอยู่ดอก
ของกาน้ำตุ้มเปิดตุ้มเปิด ถอยขอฝนลงมา
เห็นน้ำรถเฮาพี่น้องเอ้ย จะเป็นอ่อนงามให้ มือเพิ่นแหมเบิ่งดู โอ้ย อ่อนซ้อน
ซุ่มซื่น
สั่งแต่มันมืดนี่ล่ะยังบ่ บ่เห็นหน้าเพิ่นแหม ปีหน้าเอาอีกเนี่ยเด้อครับท่านผู้นำเว้ย อันไกลติ เอาใส่ละท่านผู้นำเพิ่นสิแจกทิปอยู่เด้อล่ะ มาแต่อุบลพุ้นกะถ่าเอาเงินก่อนเด้อ อันนี้บ้านนายกนี่ นายกมาซีมเองเด้อนี่ ท่าน สจ. กะแม่นเพิ่นอยู่เบิด อยู่เบิด เอาคักๆ เด้อล่ะเด้อ พ่อผู้ใหญ่ว่าบ้านรองพ่อ เอาเข้าแถวเด้อ ผู้ที่แจกเงินเข้าแถว เข้าแถว โอ้ เฮ้ย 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 บอกสู่ฟังหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ปกติบ้านขามเพิ่นเอาแล้วเด้นี่คณะนี่ แต่ว่าน้องพร้าวน้องสาวกองศึกษาขอกันมา แบ่งมาเด้อนี่พี่น้อง ชุดใหญ่กว่านี้ก็มีว่าซั่นว่า โอ้ย อ่อนซ้อน เอาล่ะ เอาเต็มที่เลย ได้ยินข่าวว่าทั้งนายก ทั้งท่าน สจ. ทั้งท่านรองพินิจ ทั้งพ่อผู้ใหญ่บ้านสิเอาเงินให้อีกอยู่ จกถุงแล้วบัดนี้นับ บัดนี้นับ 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 สี่พุ่นละ ให้มันสมมาโลดลูกหลาน สมเพิ่นเฮ็ดท่าเนาะ งามงาม โอ้ย แม่อ้วนกะท่า คาตาลีฝนอยู่เลยบ่ได้เบิ่ง เลยมาให้เบิ่งอยู่นี่เอา โอ้ย สวยสวย โอ้ จะแม่นเลิศ มาอีกแล้วเด้อล่ะ ไก่กะยามัน โอ้ย ท่านผู้นำเอามาอีกแล้วเด้ อ ไก่กะยา น้องพร้าว น้องพร้าว อุดรแก่ เออ เลิศ เลิศ อุดรหนึ่ง น้องพร้าวว่า โอ้ เชิญชวนพี่น้องครับ ขอบพระคุณครับ อาจารย์นักดนตรี ซาวด์ดนตรี ขอบพระคุณมาก โอ้ย อ่อนซ้อนดี ครับผม อันที่เครื่องเสียงเขาทางนี้กับมันลอยท่าทำแป้งกัน เออ ผู้เบา นี่ เอาแม่ครับ เข้าแถวซะตัว ท่านนายก ท่าน สจ. ก็ได้ ท่านรองพินิจ ผมว่าท่านจบดีลูก โอ้ ลำผิดอีกแล้ว โอ้ นี่บ่ได้ โอ้ นี่บ่ได้ โอ้ย ของแม่นว่ามันจบ เออ ว่ามันจบ ขอโทษ เอ้ย จะแม่นเฮ็ดเป็นเนาะ ตายแล้วบัดนี้ ผอ. ข่อยอยากไปเต้นนำเขา เพิ่นม่วน เอา โอ้ย อ่อนซ้อน เอาครับ เชิญครับ เชิญตัวแทนแล้วละทีนี้